สวัสดียามเช้าทุกท่านทุกคนครับผมวันนี้ก็ วันที่หนึ่งนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีดวงดีทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้เราพาลักกี้กับแฮปปี้มาปลูกป่าครับผม เนาะโอ้ดูเล่นนะครับผม <laughs> ขนายหักแล้วลูกมาปลูกป่านะครับผม ก็ อาศัยว่าให้น้องช้างได้คลายเครียดนะครับวันสองวัน ได้ออกมาเล่นครั้งหนึ่ง นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีดวงดี มีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปทุกท่านทุกคนนะครับขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์ครับผม <laughs> ลักกี้เล่น อะไรลูก ดีใจป่ะลูกได้มาป่าแล้วดีใจนะครับดู <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้มีงานนะครับก็ จะได้พาพี่โพทองไป นะครับ พาพี่โพทองไปนะครับ ส่วนเด็กๆก็พามาไว้ป่าก่อนนะครับเดี๋ยวก็ไว้ใกล้ๆบ้านนะครับเดี๋ยวจะได้เอา เขาเรียกอะไรนะเอา อาหารมาให้กินนะครับมันจะได้ผูกค่อนข้างยาวเลยนะครับได้เล่นได้ธรรมชาติ ได้วิ่งได้เล่น นะครับได้ชนต้นไม้ได้ระบายคลายเครียดนะครับ จะได้ไม่เครียดครับผม ดูครับ <laughs> ไปแล้วครับผมเดี๋ยวเราตามไปดูแฮปปี้น้อยกันครับผม ไหนแฮปปี้อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูแฮปปี้น้อยกันครับ แฮปปี้น้อยนี่ออกป่าที่ไรคึกคักตลอดเฮ็ดยัง จบเฮ็ดคักเถอะ มาดูครับ ไหน โอ้ย ดูครับ ดูครับ ป่าลาบ โอ้โห เออ เออครับ ดูท่าดีใจของเขา ดูท่าดีใจของเขาครับนี่ นี่ครับ เล่นจนเหนื่อยนะครับเหนื่อยเวลาไหนก็หยุดเวลานั้น เออ นี่ นี่ ไอ้ แฮปปี้บอกเมื่อวาน ให้โชคไปแล้วขอให้โชคดีดวงดีทุกท่านทุกคนนะครับแฮปปี้ว่า ดูคันคันคัน นี่ วันนี้พ่อตั้มพามาอยู่ป่านะครับอยู่ใกล้ๆบ้านครับเดี๋ยวยังไงก็จะพาเอาหญ้าเอาอะไรมาให้กิน นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่โพทองไปงานวันเกิดของคุณแม่ด้านะครับวันนี้ งานวันเกิดแม่ด้านะครับวันนี้ เห็นว่าช้างแปดสิบเชือกเลยนะครับ ก็ไปดูความอลังการยิ่งใหญ่กันครับว่าจะเป็นยังไง ส่วนทางนี้ก็วันนี้ให้อยู่ป่านะครับอยู่แบบธรรมชาติเลยวันนี้ นะครับผม ดูครับก็ประมาณนี้ครับถ้าได้ออกมาอยู่ป่าแล้วจะล่าเริงเป็นพิเศษนี่ นี่ วนไปวนมาตอนนี้พอตื่นมาพังหมดนะครับตอนนี้ โอ้โหโอ้โหดูครับดูครับดูครับเห็นผมเล็กๆอย่างเงี้ยผมชนลาบหมดนะครับนี่ นี่นะครับผม <laughs> เห็นผมเล็กๆผมชนลาบหมดนะพ่อดู ดู ดู โอ้ดูนะครับอียิงอยู่ ดูครับดู <laughs> สนุกสนานกันครับผมไปเดี๋ยวไปดูลักกี้แป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะครับผม ส่วนลักกี้ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับนี่ มองเห็นกันนะครับ เพราะว่าสองเชือกนี้เขาติดกัน ถ้าอยู่ห่างกันนี้มีร้องนะครับมีร้องลั่นเลยแหละ ครับก็เลยแบบเอาผูกใกล้ๆ คันคัน ถ้าอยู่บ้านจะไม่มีต้นไม้ถูแบบนี้นะครับถ้ามาข้างนอกก็จะได้ถูแบบนี้นะครับ ก็จะได้หายคัน ออกมาทำไมลูก ออกมาทำไม เดี๋ยวให้พี่อาร์มเอาหญ้ามาให้กิน ไปครับเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน บายบายก่อนบนสูงกวักมือก่อนเร็วสูงเร็วบนสูง บนสูงบนกี่สูงสูงบนสูงเร็ว สูงเออสูงบาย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 เร็วสวยๆบนสูงบายบายกวักมือ กวักมือเออ <laughs> ขอบคุณครับพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับผม